ความอัปยศที่สุดแสนจะอดสูของทีมชาติเยอรมัน ตอนนี้มันเกินเยียวยาที่จะรับ ห้า นัดหลังสุดที่ไร้ชัยชนะกับอีก เก้า เดือนที่งานช้างในการเป็นเจ้าภาพของพวกเขารออยู่ ต้องรอดูกันว่าจะรอดหรือไม่ สวัสดีครับวันนี้อยากฟิลมิ่งทีวีจะพามาพูดคุยกันถึง หลังเกมทีมชาติเยอรมันที่เละเป็นโจ๊กต่อญี่ปุ่นอีกแล้วมันเป็นเกมที่ตอกย้ำอะไรหลายๆอย่างครับว่าเยอรมันนั้นมีปัญหาที่โครงสร้างอย่างแท้จริงตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่ตกรอบแรกฟุตบอลโลกหลังจากนั้นเยอรมันก็เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างมันแสดงออกมาผ่าน mentality ของนักเตะที่ เนื้อในในเกมครับหลายๆอย่างมันสะท้อนออกมาได้ชัดเลยว่าเยอรมันนั้น ไม่ใช่ทีมเดิมอีกแล้วไม่ใช่ทีมที่อยู่ในท็อปสามของยุโรปอีกต่อไปเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูเนื้อในในเกมกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างสำหรับ สี่หนึ่ง ญี่ปุ่นเมื่อวานที่ผ่านมา มาเริ่มกันที่ line up ครับที่ Volkswagen Arena กันก่อนเลยโอ้โหเยอรมันนั้นก็ฟิกพยายามนะครับที่จะจัดตัวผู้เล่นในในชุดใหม่อยากลองแผนดูครับมาใน shape การเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง invert fullback ครับผู้รักษาประตูมาร์คอังเดรแทร์สเตเกน สี่ ปราการหลังโยซัวคิมมิดอันโตนิโอลูดิเกอร์นิคลาสซูเล่และก็นิโก้ชลอตเตอร์เบกคู่ holding midfield เป็นเอมเล่ชานคู่กับทางอิลคายกูโดกันนะครับสามตัวบนเป็นเลรอยซาเน่ฟอเรียนเวียตแล้วก็ทางซัชนาบี้หน้าเป้าเป็นคายฮาวเวตด้านทางฝั่งญี่ปุ่นครับผู้รักษาประตูเป็นโอซาโกะสี่ปราการหลังเป็นอาซุกาวาระอิตาคุระแล้วก็โทมิยาสุแล้วก็ทางอิโตะนะครับทางคู่ holding midfield ครับเป็นเอนโดยืนคู่กับโมริตะและสามตัวบนเป็นอิโตะคามาดะแล้วก็ทางมิโตมะหน้าเป้าเป็นทางอุเอดะนะครับนี่คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของญี่ปุ่นครับที่ลงมาชนกับเยอรมันเริ่มเกมขึ้นมาอินซีเล็กมาอย่างคึกเล่นบอลแบบพยายามจะสวยงามพยายามต่อบอลแบบสวยงามกันนะแล้วก็พยายามเดินเกมขึ้นข้างหน้า แต่จะเปิดเขาโดนเขาเปิดก่อนเมื่อนาทีที่สิบเอ็ดครับบอลตบเข้าในมาและทางยุงยะอิโตะจิ้มเปลี่ยนทางแสกหน้าสเตเกนเข้าไปเลยสเตเกนโอ้โหเซฟไม่ได้อะปาดิบนับหนึ่งครับแต่หลังจากนั้นเทพเลลอยองลงน้องเวียดไหลให้ทางเลลอยซาเน่หลุดเข้าไปแปรเล่นทางครับเสียบเสาสองให้ทางเยอรมันตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในช่วงนาทีที่ สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนั้นน่ะ และหลังจากนั้นความเละเทะก็บังเกิดเมื่อกองหลังไม่เอาอะไรเลยครับเยอรมัน เยอรมันนำแล้วแล้วทางญี่ปุ่นครับก็มายิงแซงนำได้เป็นสองประตูต่อหนึ่ง จากทางอายาเซอุเอดะครับจิ้มเปลี่ยนทางเข้าไปและทางสเตเกนก็หมดสิทธิ์ให้ประดิษฐ์นำ สองหนึ่ง จบครึ่งแรกเยอรมันครับ ตามหลังญี่ปุ่นสองประตูต่อหนึ่งและเปิดมาในช่วงครึ่งหลังเยอรมันพยายามทำเกมนะครับพยายามจะขยโยกคืนแต่ก็ โดนอีกครับ ในช่วงนาทีที่ เก้าสิบ โรบินโกเซนเปลี่ยนตัวลงมาแล้วไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับ อยู่ดีๆก็เสียบอล เจอทางคุโบะฉกไปก่อนไหลให้ทางอาซาโนะครับ แล้วก็ยิงล่อเป้าเข้าไปแม่แทนสเตเกนยืนดูอย่างเดียวเลยครับ ทำอะไรไม่ได้จริงๆลูกนั้น แล้วก็โดนฝังลูกที่สี่ตึงๆจากทางทานากะโขกแล้วบอลก็เสียบเสา จะให้สเตเกนเซฟยังไงครับ โดนแต่ละลูกคือ โอ้โห จ่อๆแล้วมัน มันแบบกองหลังไม่ประกบเลย มันเละทุกส่วนเลยครับ ในขนาดที่ว่าเยอรมันนั้นหาจุดดีจุดเด่นเมื่อคืนได้หรือเปล่า ต้องบอกเลยว่านับคนได้เลยนะครับ สำหรับทางฝั่งเยอรมันว่าคนไหนเล่นดีบ้าง ก็มีทางสเตเกนที่พยายามเซฟแล้วเซฟอีก ไม่ให้เยอรมันโดนลูกเจ็ดลูกแปด รวมไปถึงเลรอยซาเน่กับฟลอเรียนเวียตที่พยายามสร้างสรรค์เกมอยู่ในแดนหน้า แต่คนอื่นทำอะไรไม่ได้เลย สร้างความแตกต่างไม่ได้คิมมิดก็พยายามวิ่งพยายามช่วย กุโดกันก็พยายามเต็มที่นอกนั้นไม่ไหวจริงๆ เอาจริงๆครับถ้าสเตเกนไม่เซฟน่าจะมี เจ็ดแปด ลูกได้อะ นิโคสลอตเตอร์เบกเนี่ย กองหลังอนาคตของเยอรมันที่ไปได้แชมป์ ยู ยี่สิบเอ็ด มาสมัยสเตฟานคุนเนี่ย เขาคือกองหลังในอนาคตของทีมชาติเยอรมันที่เป็นอนาคตให้กับทีมที่เยอรมันวางรากฐานไว้ แต่ฟอร์มไม่สามารถยกระดับเป็นระดับโลกได้สักที ไม่รู้การพัฒนาของเจ้าตัวจะหยุดแค่นี้หรือเปล่า เพราะว่า เหมือนตอนอยู่ไฟบวก top form แต่พอย้ายมาอยู่ดอร์ทมุนด์แล้วชาร์ลอตเตอร์เบกไม่ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิม เล่นดีนะครับ เล่นดีบ้างในบางนัด แต่พอมาเล่นในนามทีมชาติเนี่ย ชาร์ลอตเตอร์เบกยังแจ้งเกิดไม่ได้ จ่ายบอลขาดๆกันเกิน โดนเผาตลอดในกราบซ้าย อย่างว่าแหละครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเล่นของเขา เขาเป็นเซนเตอร์แบ็ก แต่ฟลิกจับให้เขาไปเล่นเป็น เป็นเหมือนแบบ invert อะเป็น invert ทางฝั่งซ้ายอะเล่นเป็นวิงแบ็กแล้วก็เป็นเซนเตอร์แบ็กด้วย เป็นฟูลแบ็กที่มันสลับกันอยู่มันเลยทำให้ตำแหน่งอาจจะงงๆหรือเปล่า ทางลูดิเกอร์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่สุดเหมือนเคยเหมือนตอนอยู่เชลซีแล้ว ส่วนทางด้านนิคลาสซูเล่ไม่ต้องพูดเลยครับ ตั้งแต่เจ็บยาวไปซูเล่ไปไหนไม่รู้ออกทะเลไปแล้ว แต่คนที่น่าโดนสวดมากๆคนหนึ่งคือเอมเล่ชาน เขาเป็นกองกลางที่ฟลิกวางไว้ว่าหวังว่าจะลงมาแล้วเป็นกลางรับ แต่ชานเนี่ย เป็นแม่ทัพบัญชาเกมแท้ๆ แต่ไม่มี Impact ต่อเกมเลย ครึ่งแรกถ้าคนดูผ่านๆน่ะแทบไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามีเขาอยู่ในสนาม การขึ้นเกมการต่อบอลการ tackle การตัดเกมการแย่งบอล ทำอะไรไม่ได้เลยเอมเล่ชานคือพอญี่ปุ่นเลี้ยงไปก็คือยืนยืนดูอ่ะยืนดูเสร็จปุ๊บแล้วก็ผ่านไปอย่างนั้นอ่ะ แล้วหายไปเลยครับเอมเล่ชาน ทางกูโดกันต้องวิ่งมาช่วยในหลายจังหวะมากๆแล้วกูลำพังกูโดกันอ่ะช่วยคนเดียวไม่ไหวคิมมิดก็ต้องมาช่วยซ้อน ทำให้ระบบตรงกลางเยอรมันรวนไปหมดส่วนทางฮาแวร์ตครับกับแซชกนาบี้สองคนนี้ดูพยายามจะเล่นพยายามจะลงมาล้วงบอลแต่ว่า สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าสร้างความแตกต่างอะไรไม่ได้เลยพยายามจะทำกันขึ้นไปแต่เสียบอลบ้างอะไรบ้างลากพยายามจะลากครับกานาบี้แต่สุดท้ายก็ได้แค่นั้นแล้วก็โดนจับหายไปตลอดทั้งเกม โห อินทรีเหล็ก มันมันมันมีปัญหาแบบวิกฤตมากๆแล้วนะครับ ห้า นัดที่พวกเขาไม่ชนะใครเลยในเกมอุ่นเครื่อง หลายคนอาจจะมองว่าอุ่นเครื่องเนี่ยมันแค่เกมที่เอ้ย friendly กระชับมิตรกันหรือเปล่า แต่เยอรมันเนี่ยเอาจริงแล้วแต่อาการมันออกว่าทำไม่ได้ครับ อย่างในเกมที่เจอยูเครนเนี่ยเยอรมันควรจะปิดได้แล้วแต่ว่าก็เสมอ สามสาม แล้วเกือบแพ้เละด้วยซ้ำอ่ะนะที่เจอยูเครน แล้วหลังจากนั้นเยอรมันก็คือมีปัญหามาเรื่อยๆในเกมกับโคลอมเบีย ในเกมกับในเกมล่าสุดกับญี่ปุ่น หรือว่าในเกมกับโปแลนด์ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วปัญหาเดิมๆซ้ำๆ หนึ่ง จบสกอร์ไม่ได้ สอง สร้างสร้างสรรค์เกมรุกเข้าไปแล้วก็ไม่มีตัวจบสกอร์ สาม กองหลังเละในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเซนเตอร์วิงแบ็กซ้ายขวา โอ้โห ฮันซี่ฟลิก กำลังอยู่ในเปลวเพลิงนะครับที่มันร้อนระอุมากๆในตอนนี้ ปัญหาตอนนี้มันแบ่งออกเป็นหลาย section มากๆ เดฟเบย์ต้องลงมาดูได้แล้วครับว่าปัญหามันเกิดจากอะไร เพราะตอนนี้ในยุคที่เยอรมันวิกฤตมีการเปลี่ยนผ่านโค้ชถึงสองคนคือโยคิมเลิฟแล้วก็มาฮันดีเดอร์ฟิกและและถ้าฟิกไปอีกการเข้ามาของโค้ชคนที่สามไม่ว่าจะเป็นยูเลียนไนเกลสมันหรือว่าทางโอลิเวอร์กลาสเนอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเข้ามาแล้วเยอรมันยังคงเหมือนเดิมมันหมายความว่าอะไรครับนักเตะเยอรมันหลายคนเนี่ยต้องบอกเลยว่า โอ้โหค่อนข้างค่อนข้างมีคุณภาพที่ต่างกับชุดแชมป์ที่เคยมีมาอย่างชัดเจนนักเตะหลายคนเดฟเบย์ฝากฝังไว้ว่าจะเป็นอนาคตของทีมแต่พวกเขาโตมาได้ไม่สุดหลายคนครับเทียบกับทีมชาติอื่นที่อย่างทางฝรั่งเศสมี squad ทีมที่มันใหญ่มากๆเยอรมันตอนนี้ squad ทีมไม่ได้ใหญ่ squad ทีมเล็กคุณภาพก็ไม่ได้เยอะคุณภาพก็ไม่ได้สูงหน้าเป้าก็ไม่มีกองหลังที่ฝากผีฝากไข้ก็หาไม่ได้ โอ้โหแล้ว ปัญหามันทบกันไปในหลายในหลาย step การสร้างสรรค์นักเตะการพัฒนาดาวรุ่งขึ้นมามันเติบโตขึ้นมาไม่ทัน มันหมายความว่าอะไรครับสิ่งเหล่านี้มันเกินลำพังที่โค้ชจะจะทำได้แน่นอนฮันซี่ฟลิกต้องรับผิดชอบอยู่แล้วต้องรับผิดชอบมันคือความผิดของเขาอยู่แล้วในเรื่องที่ว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยคือการดึงศักยภาพนักเตะสูงสุดออกมาดึงศักยภาพนักเตะที่มีให้ออกมารีดศักยภาพได้สูงสุดนั่นคือหน้าหน้าที่ของฮันซี่ฟลิกแต่ฟิกไม่สามารถทำตรงนี้ได้และแน่นอนนั่นคือสิ่งที่ฟิกต้องรับผิดชอบและถ้าหากทีมผลงานไม่ดีเขาต้องออกมันคือสิ่งที่หน้าที่ของเขาที่เขาต้องรับผิดชอบและต้องจัดการอยู่แล้วแต่โครงสร้างระยะยาวเดฟเบย์หรือเปล่าครับที่ต้องจัดการนักเตะหลายคนที่เป็นอนาคตของทีมชาติเยอรมันแต่โตมาได้ไม่สุดยูเลียนแด็กซ์เลอร์อย่างนี้หายไปไหนแล้วไม่รู้ จริงๆเขาหรือเปล่าคือคนที่เป็นหนึ่งในแกนหลักของทีม ลูก้าวายชมิดอ่าคนนี้ก็คือหนึ่งในนักเตะกองหน้าที่ เยอรมันมองว่าจะเป็นหน้าเป้าได้ทำผลงานได้ดีมากในชุดเล็ก ยู ยี่สิบเอ็ด แต่เติบโตขึ้นมาแล้วหายแม็กมิลเลียนฟิลิปอย่างเงี้ยหายไปแล้วเอ่อยูเลียนบันอย่างเงี้ยโตมาได้ไม่สุดเอ่อทางแม็กเมเยอร์อย่างเงี้ย โอ้โหแต่ละคนคือ นักเตะที่คาดคาดว่าจะโตขึ้นมาเป็น ยอดนักเตะของเยอรมันได้ในอนาคต แต่สุดท้ายแล้วเติบโตมาได้แบบ ไม่สุดแล้วก็ ล่วงโรยไป กองหลังอย่างเงี้ยมาเทียสกินเทอร์ คนนี้คือเคยมีคนบอกว่าคนนี้คือตัวแทนมัตฮุมเมลตัวแทนเจโรมบัวเต็งโจนาธานทาอย่างเงี้ยแล้วพอโตขึ้นมาแล้วอายุมันมันเริ่มมากขึ้นการพัฒนามันก็หยุดลง มันทำให้เด็กที่เติบโตขึ้นมานั้นมันโตขึ้นมาไม่ทัน ลูคัสคอสเตอร์มัน มาเซลฮาสเตนแบก โอ้โหนักเตะหลายคนครับเยอรมันคาดหวัง ฝังใจเอาไว้ว่าจะโตขึ้นมาแล้วยกระดับให้ได้เท่ารุ่นพี่แต่สุดท้ายนั้น การพัฒนามันหยุดลงและทำให้เยอรมันขาดแคลนนักเตะที่จะเอาไปต่อยอดในการลุยทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ได้ เหนือสิ่งอื่นใดครับตอนนี้ฮันดิเดอร์ฟิกกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย และก็ต้องรอดูกันว่าอนาคตของเขากับทีมชาติเยอรมันจะเป็นอย่างไรต่อ เขายังมีฟางเส้นสุดท้ายคือเกมกับ ฝรั่งเศสในคืนวันอังคารนี้ ถ้าสุดท้ายเกมกับฝรั่งเศสยังแพ้อีก แล้วยังเป็นแบบนี้อีก ฟิกน่าจะออกจากทาง บุนเดสเทรเนอร์แน่นอนแล้วครับ เพราะเมื่อคืนนี้บอร์ดทั้งหมดในองค์ประชุมของ ดี เอฟ เบ นั้นเรียงหน้ากันมาดูเลยทีเดียว และคนที่เป็นแคนดิเดตสองคนหลักๆ ก็อย่างที่เคยกล่าวไปนะครับ ก็เป็นทางโอลิเวอร์ กาสเนอร์กับยูเลียน ไนเกลสมัน แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ กับวิกฤตของทีมชาติเยอรมันกับการพัฒนานักเตะ และโครงสร้างที่มันมีปัญหาในระยะยาวอยู่จนถึงตอนนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผู้จัดทำด้วยนะครับ มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้ YFLMY TV ลาไปก่อนสวัสดีครับ